เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับบรรยากาศดีร่มรื่น ตัวบ้านสภาพดีครับ ใหม่ๆพร้อมอยู่ บนพื้นที่ไร่กว่าครับเจ้าของขายเองราคาสุดคุ้มนะครับ แปลงนี้มีพื้นที่เหลือรอบบ้าน พื้นที่ไร่กว่านะครับปลูกบ้านมาอย่างดี บริเวณบ้านกว้างมาก ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วย ขายเพียงสามล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะครับ ประเมินได้ ห้า ล้านกว่าเลยนะครับ แต่ขายเพียงสามล้านสามแสนบาทคุ้มๆครับ ต่ำกว่าราคาประเมินเป็นล้านเลยนะครับ สอง ล้านเลยทีเดียว เจ้าของขายเองราคาสุดคุ้ม มีถึง สี่ ห้องนอนครับ สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง แถมแอร์ ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ ผ้าม่าน ครบๆครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเริ่มต้นล้านละ สองพันสี่ร้อย บาทครับ ล้านละ สองพันสี่ร้อย บาท สามจุดสาม ล้านก็คูณสามดูนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ซอยวัดบางพลี สมุทรสาครครับ บรรยากาศไม่แออัดไม่อึดอัดครับ รอบๆก็เป็นพื้นที่ว่างโปร่งโล่งสบาย ในตัวที่ดินก็กว้างถึงหนึ่งไร่กับอีกสามตารางวา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ ติดน้ำครับโปร่งโล่งสบาย ลมโชยเย็นสบายตลอดทั้งวัน สนใจสายตรงถึงเจ้าของนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ